วัดที่มีความงดงามพร้อมด้วยการออกแบบและสถาปัตยกรรมไม่ซ้ำกว่าวัดใดๆในเมืองกำแพงเพชรคือวัดช้าง หรือชื่อทางการว่าวัดนาควัชรโสภณ วัดช้างเป็นวัดเก่าแก่ในสมัยสุโขทัยอยู่นอกเขตอรัญญิก ไม่ใช่วัดช้างรอบ ชื่อนาควัชรโสภณ มีน้อยคนนักที่จะเข้าใจความหมาย คำว่านาคหมายถึงช้าง วัชระหมายถึงเพชรหรือสายฟ้าอาวุธแห่งพระอินทร์โสภณหมายถึงงามถ้าแปลตามตัวหมายถึงวัดที่มีช้างที่งดงามราวดั่งเพชร คนทั่วไปมักไปชมช้างกันที่วัดช้างรอบลืมไปว่าช้างที่วัดช้างนั้นงดงามยิ่งนัก วัดช้างตั้งอยู่นอกเมืองกำแพงเพชรทางทิศเหนือลักษณะผังวัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก บริเวณวัดล้อมรอบด้วยคูน้ำ ด้านในคูน้ำมีกำแพงวัดก่อด้วยศิลาแลงอีกชั้นหนึ่ง สิ่งก่อสร้างสำคัญภายในวัดประกอบด้วยวิหารเจดีย์ประธานทรงระฆังสมัยสุโขทัย และเจดีย์รายอีก3องค์กำแพงแก้วก่อด้วยศิลาแลงเช่นเดียวกับกำแพงวัด สร้างรอบๆเจดีย์ประธาน แนวกำแพงแก้วด้านหน้าจะเชื่อมกับวิหารทั้งสองด้าน ส่วนหลังของวิหารจะอยู่ภายในกำแพงแก้ว พระอุโบสถจะอยู่นอกคูน้ำด้านทิศใต้ ปัจจุบันเหลือแต่ฐานก่อด้วยศิลาแลง ลักษณะวิหารเป็นอาคารแบบจตุรมุข มุขด้านหน้าทำเป็นโถงยาวกว่ามุขด้านข้างและมุขด้านหลัง เสารองรับเครื่องบนเป็นเสาศิลาแลงสี่เหลี่ยม ก่อผนังด้านข้างสูงมาเพียงเล็กน้อยเป็นลักษณะวิหารโถง เจดีย์ประธานเป็นลักษณะเจดีย์ทรงระฆังแบบสุโขทัย ฐานสี่เหลี่ยมด้านล่างประทับช้างปูนปั้นโผล่มาครึ่งตัวจำนวน18เชือก ด้านตะวันออกทำเป็นซุ้มพระถัดขึ้นไปทำเป็นฐานหน้ากระดานแปดเหลี่ยมซ้อน3ชั้นรองรับองค์ระฆัง ถัดขึ้นไปชำรุดพังทลายไปสิ้น รูปแบบเจดีย์ทรงระฆังฐานแปดเหลี่ยมที่พบทั่วไปในเขตเมืองกำแพงเพชร เจดีย์ราย3องค์อยู่ด้านหลังเจดีย์ประธาน เป็นเจดีย์ที่สร้างในสมัยอยุธยา คือสร้างเพิ่มเติมครั้งหลัง ในปีพุทธศักราช 2535 ถึง 2537 มูลนิธิปริยัติศึกษาในพระสังฆราชูปถัมภ์ได้ทำการบูรณะเจดีย์วิหารจตุรมุข โบราณสถานในวัดช้าง สร้างองค์พระพุทธรูปปูนปั้นขึ้นมาใหม่ ซึ่งเหลือเพียงพระเศียรให้กลับสมบูรณ์ดังเดิม แล้วประดิษฐานไว้ณสถานที่เดิม วัดช้างในบางส่วนได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ โชคดีที่ไม่สร้างทับโบราณสถานดังที่ปฏิบัติกันทั่วไป ที่สำคัญคือ พุทธสถานวิหารพระไพรีนาถตรีมุข โรงเรียนปริยัติธรรม ทรงไทยประยุกต์ ที่พักสำหรับภิกษุสามเณร อาคารสมเด็จพระญาณสังวร ตำหนักสมเด็จพระสังฆราช หอสมุดสมเด็จพระญาณสังวร ล้วนสร้างได้ยิ่งใหญ่และงดงาม เกือบที่จะบดบังความอลังการแห่งโบราณสถานวัดช้างไปหมดสิ้น มาชมวัดนาควัชรโสภณ อย่าลืมเข้าชมโบราณสถานที่สวยงาม และอลังการที่สุดแห่งหนึ่งในกำแพงเพชร แล้วจะเข้าใจคำว่านาควัชรโสภณอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นี่เห็นหญิงและอาจารย์สันติมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ แน่นอนค่ะนี่ก็คือรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะคะ จากในตอนที่แล้วนะคะอาจารย์เราพาคุณผู้ชมไปชมโบราณสถานที่สวยงาม ซึ่งมีชื่อเรียกว่าวัดสิงห์นะคะ วันนี้เรายังมีโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย วัดแห่งนี้ชื่อวัดอะไรคะอาจารย์
วัดช้างครับ ชื่อใหม่ชื่อ
วัดช้าง
วัดนาควัชรโสภณ
ค่ะ จากที่เราสำรวจกันเมื่อสักครู่นี้
ครับ
วัดช้างนี่มีลักษณะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
วัดช้างนี่แปลกกว่าวัดอื่นที่เรา
ค่ะ
พบเห็นนะครับ มีน้ำล้อมรอบนะฮะมีน้ำล้อมรอบ
ค่ะ
ล้อมรอบวิหารนะฮะไม่ได้ล้อมรอบโบสถ์นะครับ
ค่ะ
วิหารงดงามมากเลย เป็นจตุรมุข
อืม ค่ะ
มีเจดีย์องค์ใหญ่ มีช้างที่สมบูรณ์แบบ